<laughs> ได้เวลาเล่นแล้ว วู้ฮู้ ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักจัง ดีมาก ไปฆ่ามา วู้ฮู้ เก่งมาก Anime Watch ทำงาน เร็วเข้าเถอะ
ทีม Two Box มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น เพื่อนๆของเธอประสบอุบัติเหตุในขณะที่เล่นอยู่ที่ชายฝั่ง ครัสตี้กับทรัคเทิลกำลังเล่นไม้กระดกกันอยู่ ด้วยความตื่นเต้น ทรัคเทิลกระโดดขึ้นไปสูงมาก จนไปชนลูกมะพร้าวเข้าให้ แล้วที่แย่กว่านั้นก็คือทรัคเทิลตกลงมาบนไม้กระดกทำให้ครัสตี้โดนเหวี่ยงไปยังแพตรงชายฝั่งแน่ครัสตี้ผู้น่าสงสารกำลังโดนห้อมล้อมไปด้วยปลาฉลาม ในขณะที่ทรัคเทิลก็เป็นลมล้มหมดสติอยู่บนชายฝั่ง เร็วเข้าจอห์นนี่ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเธอ
ทีมทูบ็อกซ์ตอบรับทุกสาย ทอชไปช่วยพวกเขากัน ยิ่งเร็วก็ยิ่งดี เร็วเข้าเถอะ ฮะ โอ้เพื่อน มาช่วยอนิเมะขาคันนี้กัน เฮ้ย เฮ้ย เฟีย ฮ่าฮ่าฮ่า มีบางอย่างผิดปกติ ฮะ เยี่ยมมาก ทีมทูบ็อกซ์จะซ่อมได้ในพริบตา ใช่ เอ๊ะ ช่วยด้วย เราจะทำไงดีทำไงดี เราแก้ไขเองไม่ได้เราต้องการความช่วยเหลือ Anime Watch ทำงาน Anime Park เริ่ม สวัสดีเพื่อนรักขอบคุณที่ตอบรับ Anime Call ไปช่วยฉันทางนั้นด้วย ฉันนึกออกแล้ว เฮ้ย นี่น่าจะได้ผล ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมไหมเพื่อน โอ้ ไม่ นายทำได้นะ ยี่ห้า นายคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมทอช เฮ้ย นี่น่าจะได้ผล เบาๆหน่อยสิเพื่อน ไปไปไป ยี่ห้า นายทำได้นะ ว้าว เฮ้สุดๆว้า แก้ไขร่วมกันเพื่อนกันตลอดไป ไปไปไป
สวัสดีทีม Toolbox มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นที่ถ้ำสยองขวัญ เธอต้องรีบไปช่วยแล้วล่ะ
พร้อมไหมเพื่อน เราไปแก้ไขด้วยกันเถอะ
ขอบคุณที่มาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะทีม Toolbox มีอนิม่าคาต้องการความช่วยเหลือจากเธอ ทรัคเทิลกับจีเครนกำลังเล่นว่าวกันอย่างสนุกสนานบนภูเขา แต่จู่ๆก็มีลมแรงเข้ามาประทะทำให้ว่าวของทรัคเทิลขาดและลอยออกไป ทรัคเทิลรีบวิ่งตามไป และจีเครนก็ตามเพื่อนไปด้วย ว่าวไปติดอยู่ที่ถ้ำสยองขวัญ และทรัคเทิลก็กระโจนเข้าไปหาว่าว พอจีเครนตามมาถึง เขาก็หวาดกลัวเกินกว่าที่จะตามเข้าไป เขาจึงรอเพื่อนอยู่ข้างนอก แต่รอแล้วรอเล่า ทรัคเทิลก็ไม่ออกมาสักที แล้วจีเครนก็เห็นว่าวของทรัคเทิลแต่ไม่เห็นตัวทรัคเทิล เกิดอะไรขึ้นกับทรัคเทิลกัน เธอช่วยตามหาทรัคเทิลได้ไหมจอห์นนี่
ทีมทูบ็อกซ์กำลังมา มาช่วยอนิเมะคาคันนี้กัน ไม่ต้องกลัว ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย หวัดดี ฉันรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเราถึงแล้ว โอ้ไม่ มันติด ฉันนึกออกแล้ว ไปจากที่นี่กันเถอะ ฮะ เร็วเข้า ลุยไปเลย นายทำได้นะ โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้น โอ้เพื่อน ดูเหมือนเราต้องการความช่วยเหลือจริงไหม
ฉันว่าเธออาจจะต้องใช้อีกแผนหนึ่งแล้วล่ะ ทำไมไม่ลองเรียกวิลเลฟเฟนล่ะ พละกำลังของเขาอาจมีประโยชน์กับเรานะ
Anime Watch ทำงาน Anime Pop เริ่ม ขอความช่วยเหลือเสมอเวลาที่คุณต้องการ เฮ้ ไม่เป็นไรนะเพื่อน โอ้ ไม่ คุณช่วยอะไรผมหน่อยได้มะ เยี่ยมมาก ทีมเวิร์กตลอดไป พร้อมไหมเพื่อน ลุยไปเลย ว้าว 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 กระโดดได้สวย
ทำได้ดีมากทีม Two Box ทำงานร่วมกันได้เยี่ยมเลย เอาล่ะ ตอนนี้ไปบอกจีเครนได้แล้ว เขาจะได้เลิกกังวล
ใช่ การผจญภัยวันนี้สุดยอดไหนว่าไหมทอช